ก็ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปที่ ผมจะมาตอบคำถามนะ เพราะว่ามีหลายคนถามเป็นคอมเมนต์มาใน ยูทูป นะครับ แล้วก็ได้รวบรวมมา เจ็ดแปด ข้อนะที่ ที่เจอบ่อยๆนะครับ ก็ เดี๋ยวมาถามวันนี้ แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับสำหรับคนที่ติดตามนะครับ ก็ คือหายไปนานนะไม่ไม่ได้อัดไม่ได้อัดคลิปหลายวันเลย เพราะว่าผม มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ คือท้องเสียนะ เลยไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ก็วันนี้ <coughs> เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง คำถามนะครับที่พบที่ผมพบเจอนะครับ ก็คือเริ่มจาก ก็ ข้อแรกนะครับ เรื่องเสียงดังนะครับ มีคนถามว่า รถรถพี่มีเสียงเครื่องยนต์ดังไหมครับนะครับ ดังแปลกๆไหมนะ คือเขาถามอย่างนี้เขาน่าจะขับ เอส พัน เหมือนกันนะครับ ซึ่งไอ้คำว่าดังแปลกๆของเขาน่าจะประมาณที่ว่าที่ว่ามันดังแต๊ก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 อะครับ ซึ่งรถผมก็ดังนะครับ แล้วก็ เอาไปส่งซ่อมแล้วด้วยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตกใจเหมือนกันนะครับ ก็เลยไปส่งซ่อมนะครับ ซึ่งก็เอาไปซ่อมเดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะ ไปนอนศูนย์เดือนหนึ่งเลยนะครับ แต่นะครับมีมีคนที่เขาเล่น เอส พัน เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็ดูเสพคลิปคลิปของ เอส พัน ต่างประเทศมา ซึ่งเขาบอกว่ามันไอที่มันดังแต๊ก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 มันเป็นเรื่องปกตินะครับ ก็เป็นทุกคันนะ ซึ่งแต่ของผมมันเป็นดังมันเป็นดังนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์มาให้นะครับสำหรับพี่คนที่ถามนะครับว่า มีเสียงดังแปลกๆไหมก็เดี๋ยวเข้าไปดูนั้นได้นะครับ ผมมันมีรู้สึกจะมี สองสาม คลิปแหละ มีคลิปตอนที่เอาไปซ่อมนะครับ แล้วก็ผมมีมีมี มีถ่ายให้ดูตอนที่เครื่องมันดังนะครับ ระหว่าง ก่อนซ่อมกับหลังซ่อมเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มีคลิปสรุปนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็เข้าไปดูกันนะครับผม แล้วก็จะมีอีกอันนึงก็คืออันนี้ครับมาถามเรื่องหมวกนะครับ ว่าคือเขาเห็นว่าผมเป็นคนใส่แว่นไง ผมใส่แว่นใช่ไหมครับ ทีนี้เขาก็น่าจะเป็นคนใส่แว่นเหมือนกัน เขาก็เลยถามว่า อาหมวกกันน็อกเนี่ยพอใส่แว่นแล้วมันเจ็บไหมนะครับ อ่าซึ่งผมก็บอกได้เลยว่ามันไม่เจ็บนะ ซึ่ง ผมสังเกตว่ามันมีร่องตรงนี้ของหมวกกันน็อก ผมไม่รู้ว่ามันมันมันพอดีหรือเปล่านะ มันพอดีกับขาแว่นหรือเปล่านะ แต่มันไม่เจ็บนะครับ แล้วก็ตรงหูของหมวกกันน็อกอ่ะมันมันก็เว้าใช่ไหมมันก็เลยไม่ได้ทำให้หูเราอ่ะมันแนบไปหนีบกับขาแว่นไง มันก็เลยไม่เจ็บนะครับ ก็อันนี้เป็นหมวกของจัดวันนะครับ ก็ซื้อมาแล้วก็ใช้ก็ ปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็ ไม่เจ็บนะครับ อืมตอนซื้อมาใหม่ๆอ่ะมันโฟมมันยังหนาอยู่ใช่ไหมมันบีบมันบีบมากเลย ก็ไม่เจ็บนะครับ ตอนนั้นก็ก็ก็ยืนยันว่าไม่เจ็บ แต่ว่าขาแว่นผมมันก็เล็กนะครับ มันไม่ได้ขาแว่นใหญ่สำหรับคนที่ขาแว่นใหญ่ๆก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่สำหรับผมคือไม่เจ็บนะ แล้วก็ มีอีกคำถามหนึ่งนะครับ ก็คือ ถามว่าผมสูงเท่าไหร่นะครับ อืมถึงถึงได้ขับเจ้าพันได้นะครับ ก็ผมสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดนะครับ อืม ขับได้นะครับ ส่วนสูงไม่สำคัญนะ ถ้าเราหา balance รถเจอนะครับ ก็เดี๋ยวหา balance ยังไง เดี๋ยวผมจะมา บอกให้ดู แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองคร่อมให้ดูว่า ว่าเวลาผมคร่อมอ่ะมันเป็นยังไงนะครับคือผมก็จัดว่าในเป็นในกลุ่มผู้ชายตัวเตี้ยเหมือนกันนะ ซึ่งเจ้าเจ้าพันคันนี้มันก็สูงกว่าโฉมเก่านะ เบาะมันอะสูงกว่าโฉมเก่านะครับ แต่ตอนนี้มันขึ้น stand อยู่นะ ก็เดี๋ยวลง stand แล้วก็ทำให้ดูทีเดียวเลยละกันนะครับ อืมแล้วก็จะเจอคำถามว่าขับยากไหมนะครับ ขับยากไหมนี่เจอบ่อยมากนะครับ ก็ผมก็จะตอบเลี่ยงๆไปว่าผมไม่รู้ไม่รู้ตลอดเลยนะ แต่ว่า อ่าถ้าให้มาตอบวันนี้ก็คือ ผมขอตอบว่าไม่ยากละกันนะครับ เพราะว่า อ่า เอส พันเนี่ย บี เอ็ม เอส พันเนี่ยมันมันค่อนข้างเป็นมิตรกับผู้ขับขี่ใหม่นะครับ ก็ ขับง่ายในบรรดา คลาสพันด้วยกันนะครับ ผมรู้สึกว่ามีหลายๆคนพูดมาว่าเจ้าพันขับง่าย ผมก็ลอกคำพูดเข้ามาแล้วกันว่าเจ้าพันขับง่าย ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองขับ มันก็ขับง่ายจริงๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ว่าขับง่ายไหมมันมันน่าจะพวกระบบต่างๆของรถอะมันดีนะครับ มัน มันเสริมให้คนขับใหม่อย่างเราอะ ขับ ขับได้ดีขึ้นนะครับ อืม ผมจะพูดยังไงดีล่ะ คือมันเอางี้แล้วกันมันมันมันเป็นมิตรกับกับผู้ขับขี่ใหม่ละเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ คือมันมันไม่กระโชกโฮกฮากมันไม่อะไร ถ้าเราขับ ตามตามที่เขาตั้งมานะครับ ถ้าเราขับแบบ อ่าโหมดปลอดภัยของเขาอะคือเราไม่ไปปลดไอ้พวก เอ บี เอส พวก traction control อะไรออกอะครับ มันก็ขับง่ายแหละ ไอ้พวกนั้นมันต้อง ถ้าเราไปปลด เอ บี เอส ปลด traction มัน ฝีมือเรามันต้องโปรขึ้นไปกว่านี้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นมือใหม่ เอส พัน ขับง่าย ครับ แล้วก็ ข้อดีข้อเสียนะ มีคนถามว่าผมได้ทำคลิปข้อดีข้อเสียไหมนะครับ เรื่องข้อดีข้อเสียนี่คงต้อง ละไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าตอนแรกผมไม่รู้นะว่าข้อดีข้อเสียมันมีอะไรบ้าง เราเราคนใช้อะเนาะ เราก็จะไม่รู้หรอกว่า คือเราใช้ทุกวันเราจะไม่รู้ว่าว่าอันนี้มันดีไม่ดี มันเสียไม่เสีย เพราะว่ามันไม่มีอะไรมาให้เทียบใช่ไหมครับ แต่ว่า ผมไปดูคลิปของช่องหนึ่งก็เป็นช่อง ที แอนด์ ที นะครับ ก็เขามาทำคลิปข้อดีข้อเสียไว้ซึ่งดีมากเลยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเขาบอกว่า S ข้อดีนะครับ ข้อดี S พัน ก็คือ ขับแล้วหล่อเท่ ซึ่ง S พัน มันก็หล่อเท่จริงๆนะครับ ก็ แล้วก็ข้อเสียก็คือว่า ของแต่งแพง ซึ่งผมเห็นด้วยมากๆเลยนะครับ ของแต่งของ S พัน แพงมากนะครับ ก็อันนี้เป็นหนึ่งในข้อดีข้อเสียของเขาในหลายๆข้อที่เขาพูดมานะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ช่องเขาไว้ให้นะครับ ก็ให้ให้ให้พี่ที่ถามอะหรือใครที่อยากรู้อะ ไปดูที่ช่องเขานะครับ เพราะว่า ถ้าจะให้ผมไปดูช่องเขาแล้วเอามาพูดในช่องผมมันก็ทุเรศใช่ไหมมันมันเหมือนไม่มีจรรยาบรรณอะก็เดี๋ยวไปดูที่ช่องเขาดีกว่านะครับ เพราะว่าเขาทำไว้ให้ดูแล้วเนาะ ก็ตามนั้นนะครับ แล้วก็ อืม มีอีกคำถามหนึ่งซึ่งเป็นคำถามล่าสุดนะครับ ก็เขาถามว่าพี่ทำงานอะไรครับ เงินเดือนเท่าไหร่ แล้วก็ตำแหน่งอะไรด้วยนะครับ เพราะว่า เขาเห็นผมขับเจ้าพันนะครับ เอาเป็นข้อๆนะเขาที่เขาถามว่าพี่ทำงานอะไรกับเงินเดือนเท่าไหร่ เพราะว่าผมขับเจ้าพันใช่ไหมครับ พอคนเราเห็นว่าเราคนทุกคนเห็นว่าผมขับ บี เอ็ม อ่ะ ก็จะต้องมีคำถามนี้อยู่ในหัวว่าทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ คำตอบของผมก็คือ ผมทำงาน เป็นพนักงานทั่วไปนะครับ เป็นพนักงานโรงงานปกตินะครับ บริษัท แต่ว่า อืม อันเดียวก่อนอ่ะตอบงี้ก่อน ผมทำงานอะไรก็คือผมทำงาน โรงงานนะครับ เป็นโรงกลึงนะครับ ผมกลึงโรงงานผมกลึงอะไรให้กับ Big Bike ด้วยนะ จะมีล็อกคอกับ slipper clutch นะครับ แล้วก็หลายอย่างนะ แต่ว่าจะเป็นทางบริษัททางระยองเขาส่งให้กับคาวาอีกทีนะครับ คาวาซากิ พวก แซด เอ็กซ์ สิบ พวกอะไรอ่ะ อาจจะมีอะไหล่ของบริษัทผมปนไปนะครับ ก็ ผมคิดว่าถ้าผลิตในประเทศอ่ะ ผมว่าร้อยละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นอะไหล่ของบริษัทผมนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ บางส่วนในนั้นนะครับ แล้วก็เงินเดือนเท่าไหร่ ผมเงินเดือน สองหมื่น นะครับ ซึ่งเงินเดือน สองหมื่น เนี่ย ผมผ่อนเจ้าหนี้ อืม หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ต่อเดือนนะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ หกพัน กว่าบาท ก็พอใช้ครับ เพราะว่า ผมไม่ได้มีหนี้สินอย่างอื่นเลยนะครับ ก็จะมีหนี้อันเนี้ยก้อนเดียวก็เลย ก็เลยพอใช้ แล้วก็ผมดาวไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ผมขายเมื่อก่อนนี้ผมขับ Honda Civic นะครับ แล้วผมขาย Honda Civic แล้วก็เอาไป ปิดยอดที่เหลือบางส่วนนะครับ แล้วก็ บางส่วนก็ เอามา ผ่อนเจ้าหนี้นะครับ อืม ก็รู้สึกจะผ่อนไป สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับ ก็เลยเหลือ เหลือ เอ่อ ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ ห้าปีนะครับ ก็ หายสงสัยเนาะว่า ผมทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ เงินเดือนผมไม่ได้เยอะนะครับ บอกเลยว่าไม่ได้เยอะ แต่ว่า อืม ผมกัดฟันสู้อะครับ ก็ ก็ได้มานะครับ แล้วก็ ส่วนถามว่าถามว่าตำทำตำแหน่งอะไร เพราะว่าเขาดูคลิปหลายๆคลิปผมอะผมกลับบ้านเร็วใช่ไหมครับ ก็บางทีก็จะมีเที่ยงบ้างบ่ายโมงบ่ายสองแล้วแต่เงี้ยครับ คือผมเสร็จงานเร็วผมก็กลับเร็วนะครับ คือตำแหน่งผมไม่ได้สูงนะครับ <laughs> ผมก็เป็นพนักงานทั่วไปแต่ว่า เพียงแต่ว่าบริษัทที่ผมทำอ่ะ มันเป็นบริษัทของพี่สาวนะครับ ซึ่ง อืมพี่สาวผมก็ค่อนข้างเป็นพี่สาวที่แสนดีอะครับ ก็พอพอเห็นน้องทำงานเสร็จแล้วก็ไม่รู้ให้อยู่ทำอะไรแล้วก็กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะอะไรเงี้ยครับ ก็เลยอืม ก็เลยผมก็เลยจะมีอภิสิทธิ์นิดนึงนะครับ ในความเป็นน้องนะครับ คือคือผมทำงานตำแหน่งอื่นในโรงงานไม่ได้อะ พอทำงานพอตำแหน่งของผมที่ผมทำอ่ะมันเสร็จแล้วอ่ะมันมันก็เสร็จอ่ะจะเขาก็คิดว่าจะมานั่งเกะกะอยู่ในโรงงานทำไมอะไรเงี้ยเขาก็เลยให้กลับนะครับ ซึ่ง มันก็ติดจนเป็นนิสัยพอผมเสร็จงานผมก็จะกลับบ้านอย่างเดียวเลยอะไรเงี้ยครับ ก็ ประมาณนั้นเนาะ ก็คือ มีหลายคนอยากได้ เอส พัน นะครับ คือส่วนใหญ่คนที่มาชมคลิป ยูทูบ ของผมอะ ก็จะเป็นน้องๆซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นน้องๆวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ ก็จะมาพูดว่า โอ้รถในฝันเลยพี่ ผมอยากได้มากเลยพี่ สักวันหนึ่งผมต้องได้พี่อะไรเงี้ยครับ ผมว่า เอส พัน อ่ะมันเป็นความฝันของเด็กผู้ชายหลายๆคนนะครับ คือ คือคนเราอ่ะสเปครถมันก็จะเหมือนสเปคสเปคสเปคผู้หญิงถูกไหมครับ คนเรามันไม่มีสเปคตายตัวไม่มีไม่สามารถสิบคนแล้วมีสเปคเหมือนกันได้นะครับ บางคนอาจจะชอบคาวา บางคนอาจจะชอบค่าย Honda บางคนอาจจะชอบดูคาติ บางบางคนเขาก็จะชอบ เอส พัน นะครับ ซึ่งผมทำเป็นช่อง เอส พัน เพราะฉะนั้นมันก็จะดึงดูดคนที่ชอบ เอส พัน อ่ะมามาที่ช่องผมใช่ไหม อืมก็นั่นแหละครับ มันก็จะเลยจะเจอคำถามพวกเนี้ยพวกเนี้ยประจำประจำประจำนะครับ อืมก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู หวังว่าจะตอบได้ครบถ้วนนะครับ ถ้าอันไหนไม่ครบถ้วน เดี๋ยวผมจะพยายามทำ ทำอีกนะครับ ไอเรื่องไอเรื่องที่ว่าผมยังตอบแบบค้างๆคาๆก็น่าจะเป็นไอคำว่าขับง่ายไหมนั่นแหละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดู balance รถกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาทำ balance เช็ควิธีวิธีฝึก balance รถให้ดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะคร่อมให้ดูว่าส่วนสูงอย่างผมเนี่ย มันมันได้แค่ไหนนะครับ
เดี๋ยวเรา มาดูกันในเรื่องของ ส่วนสูงนะครับ อย่างที่ผมบอกก็คือว่า ผมสูงร้อยหกสิบ หก ร้อยหกสิบแปดนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาเราตั้งรถตรงนะครับ จะดูนะครับ เบาะรถเห็นไหมครับ เบาะรถจะ อยู่ที่โคนขาผมเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าผมนั่งเราจะต้องกางขาออกเองใช่ไหมครับ ขาผมมันก็จะสั้นลงไปอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอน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 ค่อมนะครับ ก็คือตอนค่อมมันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่เห็นไหมครับ ปลายขาผมจิกเลยนะ เหมือนเต้นบัลเล่เลยนะครับ สองข้างเลย เห็นไหมฮะ สองข้างเลย ก็ถ้าถามว่ามัน มันทรงตัวได้ไหม มันก็ทรงได้แหละครับ เห็นไหม มันก็ทรงได้ แต่ว่าเวลาเราไปจอดติดไฟแดงจอดอะไรเงี้ย อย่างที่บอกก็คือว่า บิ๊กไบค์เนี่ยมันจะ มันจะ มันจะยากตอนจอดกับตอนเข็นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปจอดไฟแดงอ่ะ เราจะทำยังไงนะครับ วิธีการของผมก็คือให้เราถัดก้นลงมานะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาขาลงให้เต็มนะครับ ให้เต็มเลยนะครับ ส่วนอีกข้างก็ยกไว้ ไว้ที่พักเท้าเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ทรงตัวได้แบบมั่นคงเห็นไหมครับ มั่นคง แล้วก็โอกาสที่มันจะล้มแปะมันก็ยากใช่ไหมครับ ทีนี้ อืม มาดูกันเวลา เวลาเราขับ มันก็จะอย่างนี้ ทรงมันก็จะประมาณนี้ ถูกไหมครับ ถ้าเราเอาขาลงสองข้าง มันก็จะอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ มันก็จะอย่างนี้ เวลาเราจอดติดไฟแดงใช่ไหมครับ อืม มันก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมแนะนำอย่างที่บอกครับ คือให้ถัดก้นมา แล้วก็เอาขาลงให้มันเต็มๆไปซะนะครับ มันจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ข้างนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ใครถนัดข้างไหนก็เอาลงข้างนั้นนะครับ ไม่ไม่ว่ากันนะครับ หรือว่าจากข้างนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เนี่ย อย่างเงี้ย ก็เอาขาข้างหนึ่งไว้ข้างบนอย่างนี้ อีกข้างหนึ่งก็เอาลงให้มันเต็มๆไปซะนะครับ โดยการใช้วิธีถัดก้นออกไปจากเบาะครึ่งหนึ่งนะ เท่านี้มันก็จะได้แล้วนะครับ สำหรับ สำหรับแบบที่จอดไม่นานติดไฟแดงอะไรเงี้ยครับ เดี๋ยวผมคล่อมให้ดูตอนด้านหน้านะ ว่าสภาพมันจะเป็นยังไงนะครับ มันก็จะประมาณนี้ ถ้าเราเอาขาลงสองข้างนะครับ มันก็จะ มันก็จะจิกอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเราเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งลงนะครับ ก็ถัดก้นลงไป มันก็จะ มันก็จะประมาณนี้นะครับ มันจะเต็มเท้าข้างหนึ่งนะครับ อีกข้างหนึ่งมันก็จะวางไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันชัดไหม มันก็จะประมาณนี้นะ ก็จบไปนะครับสำหรับการคล่อมแล้วก็ส่วนสูงของผมนะครับ ว่ามัน มันขับได้ไหมนะครับ ใครที่ไม่ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอ่ะ มันก็จะจิกอย่างผมนี่แหละครับ ผมอิจฉาคนที่ส่วนสูงถึงๆมากเลยนะครับ เพราะว่ามันยังไงครับ เวลาเราไปจอดที่ไหนใช่ไหมครับ คนที่เขา คนที่เขาส่วนสูงถึงอ่ะ เขาคล่อมรถแล้วเขาก็สามารถเข็นรถในขณะคล่อมได้เลยใช่ไหมครับ เอาขายันยันยัน แต่เราจะทำไม่ได้ คือเราจอดปุ๊บเราต้องลง แล้วเราก็มาเข็นเอาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นการเรียนเข็นสำคัญนะครับ ต่อไปเป็นวิธีหา balance รถนะครับ สำหรับใครที่ตัวเตี้ยนะครับ ตัวเล็กนะครับ ถ้าคุณหา balance รถได้ คุณก็จะขับง่ายนะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่าส่วนสูงเท่าไหนผมจะขับได้ไหมอะไรเงี้ยครับไม่ไม่มันความถามนั้นมันจะไม่มีเลย การหา balance รถก็คือการตั้งรถให้มันตรงครับ ตั้งให้มันตรงนะครับ แล้วก็คุณก็หา balance อย่างมันหา balance ก็คือแบบใช้วิธีการแตะนิดเดียวนะครับ รถมันก็จะไม่ล้มเห็นไหมถ้าเราเจอ balance มันอะรถมันก็จะไม่ล้มใช่ไหมครับอย่างที่บอกไปนะครับ ยืนสองขาให้มั่นคงก่อนนะครับ คือถ้าขาคุณไม่มั่นคงคุณก็เอารถไม่อยู่นะถ้า balance มันเสียนะครับนี่นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ จับกระจกอย่างเดียวก็ได้ เห็นไหมเห็นไหมครับ แล้วเราก็จะสามารถขยับเขยื้อนเดินรอบคันได้เลยนะครับ เดินรอบคันได้เลย เห็นไหมมันจะไม่หนักเลยนะครับในดูผมแตะๆเองเห็นไหมครับ แต่ว่าผมจะไม่เดินไปฝั่งโน้นนะ มันจะตัดหน้ากล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะไปฝั่งนี้แทน ให้เราฝึกอย่างเงี้ยครับ บ่อยๆ ก็คือหา balance รถนะครับนะครับ แต่คือถ้า balance มันเริ่มเอียง รถมันจะเริ่มหนักนะฮะคือมันเอียงมันจะเริ่มหนัก แต่ถ้ามันตรงมันจะเบา คือพอมันหนักเราก็ต้องเราก็ต้องแตะเต็มๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เพราะเราก็กลัวรถเราล้มใช่ไหม แต่ถ้ามันตรงปุ๊บนะครับ แค่แค่นิ้วเดียวสองนิ้วมันก็อยู่แล้ว เห็นไหมเนี่ยครับ เราก็ฝึกเดินวนรอบรถเงี้ยครับ ถ้ากลัวนะครับ ถ้ากลัวก็ช่วงที่เราฝึกอ่ะก็ให้มีใครมามาประคองเราสักคนหนึ่งนะครับเพื่อเกิดเราเสียหลักนะครับ แล้วก็หา balance เอาขาตั้งลงไว้นะ คือถ้ามันจะล้มมันจะล้มให้เราเอียงมันล้มมาทางนี้เลยนะครับ มันจะได้ทางนี้ แต่ถ้ามาทางนี้ก็ต้องอย่างที่บอกก็คือต้องหาคนคอย save เอานะครับ นี่คือวิธีหา balance นะครับ ฝึกนะครับ ต้องฝึก ของอย่างนี้ต้องฝึกนะครับ คือถ้าเราฝึกได้เราเรารู้ balance รถได้นะครับ เรารู้ balance เราเนี่ยจับจับงี้ก็ได้ พอเรารู้ balance รถเราแล้วอะมันจะง่ายในการควบคุมรถนะครับ แล้วทีนี้อะไรอะไรมันก็จะง่าย แล้วมันก็จะโยงไปในเรื่องที่ว่า S พันขับง่ายไหม มันง่ายหมดถ้าเราหา balance รถเจอนะครับ ไม่ว่าจะค่ายไหน ไม่ว่าจะเป็น S พันอะไร แต่ S พันไอ้พวกระบบอำนวยความสะดวกมันอาจจะเยอะหน่อย มันก็จะทำให้ง่ายไปด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็นี่คือวิธีการฝึก อันนี้รถผมน้ำมันเต็มถังนะ มันก็จะหนัก น้ำหนักมันก็จะเพิ่มไปอีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ